ไม่พูดอย่างนั้นแต่เขาพูดไปอีกอย่างหนึ่ง เขาไม่พูดซ้ำเหมือนคนผ่านหรอก เห็นก็คือเห็น เออเราเข้าใจแจ่มแจ้งก็เข้าใจ ไอ้บางอย่างไอ้ตรงไหนยังไม่เข้าใจแล้วก็ศึกษาเอา ไม่เสียเงินเสียทองอะไรสักอย่าง นะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครเลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องเสียค่าสอบ แล้วคนที่สอนก็ไม่ได้คิดตังค์นะ เฮ้อ ไม่ได้คิดตังค์นะโยม โยมให้ข้าวให้น้ำเรามาเราก็ให้ให้ความจริงกับโยมอะนะให้ธรรมะ ก็ถือว่าเราก็ ให้กันคนละอย่าง เดี๋ยวให้ข้าวให้น้ำ ให้ความสุข แก่พระ อาหารการกินเสื้อ เอ่อเครื่องอยู่เครื่องอาศัย ยารักษาโรค ต่างๆเนี่ยเออ โยมให้ พระก็ให้ธรรมะ ให้ธรรมที่เป็นอริยะ ที่มันไม่ใช่วัตถุ นะมันไม่ใช่วัตถุมันเป็นภาษาใจ ไอ้ที่ธรรมะจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่วัตถุอีกก็ได้ การรู้การเห็นมันเป็นภาษาเรื่องใจทั้งนั้นเลยนะ เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนั้นเลย ถ้าบุคคลเข้าใจได้แล้วก็ทำกายใจของตัวเองเนี่ย นะ กายใจของตัวเองเนี่ยทำให้รู้ให้เห็น ตามความเป็นจริงที่เราจะรู้ได้เห็นได้ ดีกว่ามันไม่รู้อะไรเลยเดี๋ยวจะมาบ่นบอกเออมีเคยพระมาบวช โอ้ผมบวชพรรษาหนึ่งแค่สามเดือนแต่ผมไม่ได้อะไรเลย โอ้เราละอ่อนใจ นะ ไอ้บุญไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะได้บาปไป เออมันไม่ได้ก็มันไม่รู้จริงๆว่าไอ้คำว่าได้ก็ไม่ได้มันคืออะไร แล้วทำไมคนอื่นเขาไม่พูดอย่างนั้นล่ะ เออคนอื่นเขาทำไมเขาเขาไม่พูดอย่างนั้นล่ะ เพราะเขาไม่มีความเห็นผิดเพียงสิ่งใดเขายังไม่รู้เขาก็ไม่กล้าพูด ไอ้ที่ใดเขาเข้าใจเขาก็ยังพอพูดได้เขารู้เขาเห็นยังไงเขาก็พอพูดได้ตามความเป็นจริง มันจะถูกจะผิดก็มีคนสอน มีคนบอก เออ ดีกว่าไอ้อย่างนั้นผิดไปเดี๋ยวก็ไม่มีใครบอกได้ นะ ไม่มีใครแนะนำได้เพราะตัวเองมันผิดเองไปทำไงล่ะ ตัวเองก็ต้องรับทุกข์ตัวเองได้ตัวเองนั่นแหละ เขาเรียกว่ามันมีมานะทิฏฐิ ทิฏฐิมันมาก อย่างพระโสดาเขาเรียกอะไรคละสังโยชน์สามมันมีอะไรบ้างหนึ่งสักกายทิฏฐิ ไอ้ทิฏฐิแปลว่าสื่อถือมั่นถือผิดในตัวในตน ไม่รู้ ไม่รู้ธรรมของพระอริยะ นะไม่รู้บาปไม่รู้บุญ เห็นผิดอ่ะ สักกายทิฏฐิอ่ะมันไม่เห็น ศีลตปะปรมาส สังโยชน์ตัวที่สอง ก็ไม่รู้ละใครสิ้นที่ไหนใครเฮที่ไหนกูไปมาที่นั่นแหละวะ เออ อาจจะไม่เป็นไร พอยังมีโอกาสที่จะได้บุญได้กุศลก็เข้าบ้าง นะ ไอ้บางคนจะไม่เชื่อโอ้ย บัวถือศีลแล้วอดตายลูกเมีย อดตายญาติพี่น้องอดตายเอา เราก็เคยถามอย่างนั้นแหละแต่เราเห็นความจริงแล้วล่ะ <laughs> ว่ามันมีโทษเราเห็นโทษของมันแล้วล่ะ เราจึงไม่กลับไปทำไง <laughs> เราถามเราก็พ้นโทษ เออเราก็เสียสละมาเลยออก จาก เออ คนทั่วไป ที่จะต้องทำมาหากิน นะ เราก็ออกมาเลยจากตรงนั้นมาเลย <coughs> ถ้าเราไม่ออกเนี่ย มันไม่พ้นแหละ มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนทั่วไป อย่างสมมติว่าเขามีลูกมีเมียกันอ้าวเราก็สละเลยไม่เอา เพราะเพราะมันมีเวรมันมีศัตรูมาสร้างมาด่ามาตีกันได้ นะคนเราไปโกรธก็เดี๋ยวไปด่าเขาก็มีโทษอีก ไปตีเขาก็มีโทษอีกไปนอกใจเขาก็มีโทษอีก โว้ รักษาตัวของเราดีกว่าเนาะ จะได้ไม่มีโทษ จะได้ไม่มีศัตรู เพราะเราเห็นโทษอย่างเงี้ยเราจึงไม่ ไม่อยากออกไปไงล่ะ นะ ไอ้คุณประโยชน์เนี่ยเออเราอยู่อย่างเงี้ยเรามีประโยชน์อะไร ก็สร้างกุศลได้ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ดิแนะนำผู้อื่นได้ดิ นะไม่ใช่ว่ามาอยู่อย่างนี้สร้างกุศลไม่ได้ แต่ว่าเราทำด้วยกาย วาจาแล้วก็ใจ เราไม่ได้ทำด้วย ทรัพย์สินเงินทอง นะแต่ถ้าเรามีเราก็ให้ <laughs> ไอ้ทรัพย์สินที่เราได้มาหรือเราช่วยได้ช่วยเหลือได้เราก็ช่วย นะ ไม่ได้เก็บไว้ใช้คนเดียว ทางโลกเนี่ยเขาเก็บไว้ให้เฉพาะครอบครัวเขาแหละ เราจะใจคนที่มีใจเป็นกุศลแล้วเขาแผ่เผื่อ นะแผ่เผื่อ อุทิศตน อุทิศทรัพย์สินจาคะแปลว่าผู้เสียสละ นะ เสียสละได้ยากไอ้คนขี้เดียวแล้วมันเสียสละให้ใครหรอก จะให้คนโน้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้ เออจะให้ของกินเขาดีๆก็ไม่ได้ นะ <coughs> จะให้ของกินเขาดีๆก็ยังไม่ได้เออมันเคยมีธรรมะอยู่เรื่องเนี่ย <coughs> เปรตอะ เปรตก็ต้นหนึ่งอะเป็นมนุษย์นี่แหละทีแรกอะ เวลาเขากินอ้อยอะเขาก็กินไปเรื่อยไอ้คนอยู่ข้างล่างก็อยากจะกินขอเขาเท่าไรอ้อนวอน ให้ฉันกินได้ได้บ้างเถอะ ไม่ยอมให้แล้วเข้าแล้วเข้ารำคาญ อ่ะเอาไปให้ ส่งข้างหลังไงส่งข้างหลัง <laughs> เออเขาเรียกว่าให้ทานในการ แต่ก็ยังมีอานิสงส์นะไม่ใช่ไม่มีอานิสงส์ เออเราจะเล่าให้ฟังว่ามีอานิสงส์ยังไงโทษมันเป็นยังไง <laughs> ก็บอกให้ทานด้วยความเคารพและไม่เคารพต่างกัน <coughs> คราวนี้ตายไปมันเป็นเปรตเลย บอกเป็นเปรตเนี่ยเปรตเนี่ยแปลว่าผู้หิวผู้ที่อดอยากผู้กระหาย อย่าลำบากทุกสิ่งทุกอย่างกันแหละหาความสุขได้ยาก คราวนี้เขาหิวแหละ เขาเห็นดอกอ้อยได้เยอะหมดแต่แต่เขาเอากินไม่ได้ เออ ไอ้ดงอ้อยที่เห็นนะอานิสงส์ที่ ให้อ้อยเขาคนน่ะให้อ้อยคนนั้นเขาแหละ ทอดถึงได้ที่ ให้เสียไม่ได้แล้วแหละ แต่ไม่มีปัญญาที่จะเอาอ้อย จะคว้าอ้อยมันก็หายหมด นะอ้อยมันก็หายหมดเลย คราวนี้พระพระโมคคัลลานะเขาท่านรู้เลยก็บอกโอ้ถ้าอยากกินอ้อยท่านหันหลังสิหันหลังไปฟ้าอ้อย นั่นแหละท่านจะได้กินได้ เราเราคิดดูดิเออถ้าไม่มีคนมีปัญญารู้เหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วมันไม่แย่เหรอโยม เหรอ เมื่อไรร่างกายจะมีความสุขล่ะ หิวโซอ่ะ เหมือนอย่างกับเปรตบางอย่างอ่ะ ไอ้พวกเปรตเท่ารูเข็บอ่ะ เขาหิวน้ำเขาไปกลางแดดไอ้ไปที่ร่มก็กลายเป็นแดด ไอ้วิบากของกรรมนะที่มันจะต้องได้รับโทษไง ไปเห็นร่มก็อยากจะเข้าร่ม พอเข้าร่มกลายเป็นแดด ไปที่โล่งร่มมันหายไปหมด อันนี้เขาเรียกวิบากวิบากวิบากแห่งกรรมที่ไปได้ผลละ หิวน้ำ ได้ยินเสียงน้ำก็ไปกินน้ำไปบนน้ำอะไร พระท่านก็เห็นนะ สามสิบองค์ด้วยกัน เห็นเปรตเอ้า เปรตไปยืนบนน้ำได้เว้ย แล้วก็ถามว่าท่านกำลังหาอะไรอยู่เขาได้ยินน้ำแต่ว่าเขาจะกินน้ำ เอ้า พระเขาก็บอกว่าพระแล้วก็ถามก็ท่านอยู่บนน้ำแล้วท่านจะกินอะไรแล้ว เขาบอกว่าเขาเดินบนน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็ง กลายเป็นพื้นดินแต่ได้ยินเสียงน้ำนะมีอยู่แต่มันกินไม่ได้ วิบากของกรรม โทษของอะไรล่ะไปติเตียนพระดิ ไปติเตียนไปด่าพ่อไปด่าแม่ด่าสามีด่าภรรยา นั่นแหละโทษแต่ละปากเขารู้เข้มละเปรตเขาปากเขารู้เข้ม คราวนี้พระท่านก็สงสารในเวทนาโอ้โห ขนาดอยู่บนน้ำยังไม่เห็นน้ำเลย เออได้ยินแต่น้ำแต่กินน้ำไม่ได้ พระก็สงสารเลยเออ อยากกินน้ำแล้วก็ไปตัก เอาบาตรแต่ยังไปบิณฑบาตยังไม่ได้ข้าวดิ นะแต่พระท่านเห็นน้ำเป็นน้ำแต่เปรตประเทศเป็นอย่างเลย คราวนี้ <laughs> ท่านก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นน่ะนอนหงายท้อง ท่านจะเอาน้ำมาเทโอ้โหสามสิบองค์โยม ไม่เข้าเลยท่านบอกโอ้ท่านสมควรแล้วที่จะได้รับโทษ ไม่งั้นกรรมมันก็ไม่มีจริงอะสิ เออ พระท่านก็ช่วยเต็มที่เลย อยากจะให้กินน้ำได้หายกระหายน้ำ แต่ไม่ได้ วิบากแห่งกรรมมันมีบ้าง เลยก็ต้องอด ตัวเองก็ต้องยอมรับสภาพแต่ว่าไปกินไม่ได้พระก็ช่วยแล้ว ไอ้น้ำมันเห็นแต่ก็เอาน้ำกินไม่ได้ก็กลายเป็นแผ่นดินไป น้ำก็ดังจ๊อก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 ไหลอยู่ พระก็เห็นว่าเออก็ท่านอยู่บนน้ำน่ะบนน้ำจะไปหาน้ำที่ได้กินละ มันเหตุต่างกัน นะแล้วท่านก็เดินอยู่บนน้ำนะทำไมไม่เห็นน้ำทำไมกินน้ำไม่ได้ เออท่านสมควรที่จะได้รับโทษอย่างนี้โหดที่สุดช่วยอะไรไม่ได้ นะ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ โทษโทษกรรมมันมี <coughs> กรรมมันมีเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไม่มีศีลแล้วมันก็ด่าแหละ ใครถูกใครผิดไม่ว่าขอให้ โอ้โห ไอ้จิตมันละเอียดนะโยมมันไม่กล้าทำนะ <laughs> มันไม่กล้าทำหรอก เพราะมันเป็นโทษแต่มันเป็นทุกข์ไง แค่จิตมันคิดมันก็เป็นทุกข์แล้วโอ้ เกิดหนอเขาก็ตัดเลยเกิดหนอ บาปหนอ <laughs> เขาก็ตัดเลยเขาก็ไม่สร้างบาปไง เออและไอ้คนที่ไม่มีความสงบมันจะรู้ไหมล่ะ เขาจึงสร้างกรรมได้ต่อยืดยาวออกไป ไม่มีสิ้นสุด แล้วมันก็ต่างกันในคนที่มีสมาธิเนี่ย เขามีความอดทนมีสติรอบคอบ มีปัญญาเฉียบไว เราก็มาจากคนแล้วแหละ นะมาจากคนแล้วแหละมาฝึกหัด มาทำจิตให้มันสงบไปเข้าใจอะไรต่อมีอะไรได้เยอะ นะมาถอดถอน เอาวิชาได้ซะเยอะ มันจึงเบาบางไง จึงสร้างบาปได้น้อยอ่ะ ทำเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดได้น้อยอ่ะ ถ้ามีสติมากมันก็ไวมันก็ไม่ต้องสร้างบาป เออ มันจะตายไปจากมนุษย์ไปเนี่ยไปอยู่ในสวรรค์นานๆหน่อย นะ น้ำก็ท่วมกันเรายังไม่ท่วมหรอก <coughs> เหมือนเราอยู่ในที่สูงเนี่ยฮะ เราอยู่ในที่สูงเนี่ยน้ำมาไม่ถึงง่ายหรอกนะ ไอ้ที่เขาท่วมก็ได้ ภาคเหนือแล้วก็สูงกว่าบ้านเราเนี่ยเนื้อที่เนี่ยตาม ระดับ พื้นที่โลกนะ สูงกว่าเราเนี่ยเป็นกิโลกิโลนะ กิโลสองกิโลนะสูงอะ ไม่ใช่ เป็นเส้นล่ะเป็นกิโลนะ เราดูแผนที่โลกอะ โลกมันกลมใช่ไหมเหมือนแล้วนาฬิกานี่แหละ เราเนี่ยทางกรุงเทพเนี่ยมันติดทะเล ใช่ไหมล่ะมันห้อยลงไปอ่ะ ที่มันต่ำน้ำมัน มันก็ลงต่ำแล้วมันก็ไหลไปเรื่อย ไปหาที่ต่ำไปหาออกทะเล นะ <coughs> เราอยู่ที่สูงอะ น้ำมายาก แต่ไม่ประมาทนะก็ต้องเตรียมเสบียงไว้เหมือนกัน มันอดได้เหมือนกันนะ ถ้าความไม่ประมาทอะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบในภาษาธรรมะโอ้ถ้าเราไปเกิด ที่สูงกว่านี้นะ เราก็ต้องไม่ น้ำก็ไม่ท่วม เออ ลมก็ไม่ทำ บ้านเมืองของเราให้วอดวาย เราก็ต้องไม่ต้องมา มาบาดเจ็บไม่ต้องมาตายก็เพราะ รถลาที่เขาวิ่งกันอยู่เนี่ย เราจะมียานพาหนะของของตัวเองไปได้ด้วยใจ แล้วเทวดาบางองค์เนี่ยเขามีพาหนะคือยานคือพาหนะคือม้าช้าง ไปได้ด้วยใจนะ เนี่ยไปได้สำเร็จจะนึกยังไงมันไปได้หมดเลย มันพาไปเราไปที่ทุกหนทุกแห่ง แต่ที่เราปรารถนานะ แล้วพระไตรปิฎกก็ว่ากันแล้วนะ ถ้าเราเราทำสมาธินะ ให้เราก็ไปได้เพื่อที่ว่า เออไม่ใช่ธรรมดานะ เราก็มียานพาหนะ เออบางทีมีเรือก็ตั้งเรือ มีเครื่องบินก็ขึ้นเครื่องบินละเออก็ไปได้เลยเออ เราจะนึกว่าเรานั่งเฉยๆนะ แต่กายไม่เฉยแต่จิตเรามีอะไร นะที่แปลกที่ใหม่อยู่ มันเป็นอารมณ์ทั้งนั้นแหละ นะมันเป็นอารมณ์ เหาะได้เหมือนกันนะ เมื่อที่อาตมายกตัวอย่างก็โอ้มันเหาะได้ข้ามแม่น้ำข้ามทะเลได้เหมือนกัน ภูเขาเหล่ากาก็ข้ามได้นะผมไม่ติดเลยนะ ไม่ติดหรอกนะ นี่เขาเรียกว่าคนที่มีความจิตใจที่สูงนะ เมื่อที่หลวงพ่อใหญ่จะบอก ของเบาเนี่ยมันลอยได้นะ ไอเรานึกถึงตรงนี้ปั๊บอ๋อถ้ากิเลสเราเบาบางอารมณ์เราเบาบางนะ เราก็ลอยได้กายเราต้องลอยได้ เราก็นึกอย่างเงี้ยเรามีความมั่นใจอยู่กัน ภาษาความคิดของเรานะเราไม่ได้คิดไปอย่างอื่นนะ เราคิดอย่างเงี้ย ฉันบอกของเบานะมันลอยได้แต่ของหนักมันลอยยากไอ้คนมันหนักด้วยอารมณ์กิเลส ราคะโทสะโมหะ หนักไปได้รูปได้เสียง นะ ไปยากสินะ ไอ้พวกเราจะที่ใจมันไม่สงบเพราะอะไรล่ะ นะใจมันยังไม่สงบมันยังหนักอยู่ หนักไปด้วยอารมณ์หนักไปด้วยความคิด เราต้องมีสติ มีสติแก้ไขเพื่อล้างอารมณ์หรือความยึด มั่นถือมั่นในสัญญาได้แหละ นะทำให้มัน เราถึงจะลอยตัวได้ นะเราถึงจะเบาได้ มันไม่แค่มันไม่ได้แค่นั้นเราก็สามารถที่จะย่นหนทางไปในการที่จะเกิดให้มันน้อยลง ชาติความเกิดน้อยลงอย่างเช่นโสดาเกิดสามจำพวก พระโสดาเนี่ยมันมีสามจำพวกที่จะปฏิพานได้ หนึ่งเอกพีชี เกิดชาติเดียว สองโกลาโกลาเกิดสามชาติไม่เกิน สามโกลาโกลาเกิดเจ็ดชาติ ไม่เกิน จะเข้านิพพาน ถ้าสกทาคามีอ่ะ เกิดอีกชาติเดียวนะโยม เท่ากับโสดาเดียวเองก็ไปชีเกิดชาติเดียวจะบรรลุ พระอรหันต์ สกทาคามีหรือบางคนก็เรียกสกิทาคามี <coughs> เออก็แล้วแต่ตามสมมตินั่นแหละ พระอรหันต์บางคนก็เรียกอรหันต์ นะบางคนก็เรียกอรหันต์บางคนก็เรียกพระอรหันต์ ความหมายก็คืออันเดียวกันแหละแปลว่าผู้ที่สิ้นกิเลส ดับกิเลส ไม่หลงเหลือ นะ เป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีกครับ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ความหมายของเขาก็คือเท่านั้น แต่การโยโททางเป็นอย่างนั้น สกทาคามีสกทาคามี เกิดอีกชาติเดียวเป็นพระอรหันต์ ถ้าอนาคามีเนี่ยท่านไม่มาเกิดในเมืองมนุษย์แล้ว ท่านไปเกิดใน ได้พบสุทธาวาสจะไปนิพพานที่นั่น <coughs> ท่านไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เกิดสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรต นะ มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ แต่ว่ามันนานแล้ว <coughs> พอไปอยู่พรหมโลกมันนาน <coughs> บางทีลืมเลยนะ <coughs> ลืมเลยพระพรหมเขาถึงหลงตัวเองไงแล้วว่าตัวเองก็ไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตาย เขาคิดว่าเขาเนี่ยไม่เกิดไม่เจ็บไม่แก่ไม่ตายเป็นอมตะเลยแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่า อายุมันเท่าไหร่ อยู่มาได้อายุมันผ่านมาเท่าไหร่ เออพระพุทธเจ้าเดี๋ยวไปบอกโอ้ยท่านอย่าประมาทนะ อายุของพรหมก็ไม่ใช่มากนักหรอกนะมันมีหมดอายุได้เหมือนกัน <laughs> ถ้าหมดอายุก็ไม่ได้ไม่เป็นมนุษย์ก็สัตว์เดรัจฉาน เอาไปซะอย่างนั้นไป นะ ถ้าประมาทอะ พุทธเจ้าบอกมันมันก็ไม่มากหรอกมันมีที่สุดของมัน มันมีมันมีเหตุมีปัจจัยเราเข้าใจว่ามัน เล็บผมเนี่ยเขายังบอกว่า ไม่มีใครมนุษย์หน้าไหนจะขึ้นมาได้ว่าที่เขาเขาเกิดมาเป็นผมเนี่ย ไม่มีมนุษย์หน้าไหนแต่พระอรหันต์ที่ พระอรหันต์พวกสำเร็จฌานสี่ขึ้นไปได้หมดแต่ อย่างว่าพรหมเนี่ยก็แค่แค่ตัวใหญ่นะ เพิ่งสำเร็จฌานสี่อ่ะ เพิ่งฌานสมาบัติเนี่ย ส่วนมากอ่ะที่จะไปเกิดเป็นพรหมอ่ะ <coughs> มันยากที่ไหนแล้วแล้วพระอรหันต์จะไปได้แล้วไปได้ทั้งนั้นแหละทุกที่แหละถ้าจะไปอ่ะแป๊บเดียว อย่างกาอะไรล่ะ พญานาคชื่อนันโทปนันทะอยู่โน่นแล้วไม่ได้อยู่ในเมืองมนุษย์นะอยู่ดาวดึงส์นะ <laughs> ดาวดึงส์นะไปอยู่ที่เมือง ดาวดึงส์นะไป ไปแผ่พระพาน บังรัศมีพระดวงอาทิตย์นะ เอ๊ะปกติพระพุทธเจ้าก็ดีสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดี เอ๊ะเคยนั่งตรงนี้มันมีดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้แล้วมันถ่ายไปได้ เออพระพุทธเจ้าก็กำหนดจิตเลยอ๋อ เจ้าพญานาค ตัวนี้เองชื่อนันโทปนันทะเดียวว่าแผ่พระพาน เพื่อแกล้ง นะ <laughs> แกล้งอ่ะ ที่ว่านันโทปนันทะ ที่ให้พระโมคคัลลานะไปปราบไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทะ องค์อื่นก็อาสาที่จะไปปราบมีฤทธิ์กันทั้งนั้นแหละอภิญญาหกเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกไม่ได้ต้องให้พระโมคคัลลานะองค์เดียว ถึงจะปราบกันได้ <coughs> ถึงขนาดนั้นพระพุทธเจ้าบอกดูก่อนโมคคัลลานะเธออย่าได้ประมาทนะเพราะพญานาคเนี่ยมีฤทธิ์มาก พระโมคคัลลานะบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ประมาทหรอกพระเจ้าข้า ก็รู้ฤทธิ์ของพญานาคเนี่ยมันไวจิตมันไว นะ มันจะนึกยังไงยังไงก็ยังไงก็เอาตัวรอดอ่ะ พวกเราเนี่ยถ้าจิตของเราแข็งคล่องนะ เออเราก็นึกได้อย่างใจเหมือนกันนะเนรมิตได้อย่างใจ นึกเป็นแก้วสารพัดนึกได้เหมือนกัน พวกเราจะฝึกหัดให้ดี ทำสมาธิให้ดีๆอ่ะ นะทำอย่างเดียว อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ไม่มีใครจะช่วยเราได้ นะเราเท่านั้นแหละที่จะช่วยตัวเองได้ ที่เท่าถึงความรู้ความเข้าใจจะได้หมดลังเลสงสัยโสดาเขาวิจิกิจฉาเขาหมดความลังเลสงสัย ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมเจ้าในพระสงฆ์เจ้าในสวรรค์นิพพาน เขา ไม่สงสัย